พูดถึงแม่พี่อามเลย เรียกว่าแม่ดาพิมพ์รถพูดสิบล้อ
อืม เชื่อสงสัยว่าดีพาซ่านั้นมันจะเป็นอะไร เออ เมื่อวานเขามาคอมเมนต์
ใคร
ชื่อว่าดีพาซ่าไง
ทำไม
ที่บอกว่าอายุยี่สิบสามอ่ะ
อืม คอมเมนต์ว่าอะไร
เชื่อก็จำไม่ได้
ดีหรือไม่ดี ไม่ค่อยดีเหรอ
ดีดีอยู่ แต่ว่าไม่เปิดเผยตัวตนไงเชียร์แต่เชียร์ก็สงสัยว่าน่าจะเป็น
สมัคร account YouTube สมัครแล้วเปลี่ยนชื่อมันง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอ
สมัครง่ายแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออน่าจะว่า ก็ดูพอที่เปลี่ยนชื่อปุ๊บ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 ให้พวกที่บอกว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปไม่ได้นี่คือว่าโกหก โกหกยังไงก็โกหกไม่เนียน
อันนี้ไม่ใช่รถน้ำบ้านพ่อนะ
อืม พ่อสั่นด้วยเหรอ
เออ
เราขายของเก่าก่อนนะ
กลัวอยู่เนี่ยกลัวฝน
สวัสดีทุกคน
อืมทะลืมชะเลย
มา วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมมาก ตื่นเช้าออกกำลังกาย แต่ยังไม่ได้อ่านหนังสือเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นกินข้าวไว้กลายเป็นฉันต้องตื่นเร็วกว่านี้ใช่ไหมเนี่ยเพื่อจะได้อ่านหนังสือ แต่เธอก็ตื่นตามไปอีกไม่เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
เจอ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 
นอนดึกเธอก็นอนดึกตามนะ ที่สองที่สามที่สี่พอตื่นเร็วก็ตื่นเร็วตาม
โอ้ โอ้
ตัดไปเราจะยกของ
มันมีแต่ ถุงพลาสติกทุกคน เฮ้ยรถไหล
เออ ได้
ไม่ดี
ได้ นี่วันนี้ก็มาขายของเก่ากันทุกคน การเอาของเก่ามาขายกันแล้ว
ไอ้เตี้ยทำแบบนี้ใช่
ดูสิวันนี้จะได้กี่บาท